ห้าแสนนี้ ติดค้างคาใจผมผมไม่ได้อยากได้นะครับผมจะมาแจกภายในไม่เกินหนึ่งอาทิตย์เนี่ยผมจะหาวิธีแจกแบบไม่ให้มันผิดกฎจำคำไว้ก่อนเลยห้าแสนบาทเนี่ยผม ไม่ประชดครับ คุณเตรียมมาร่วมสนุกอะไรกับของผมแล้วก็รับไป จริงๆนะ มันเป็นเรื่องที่สนุกสนุกนะเพื่อนดี เดือนกรกฎาคม ฉันได้รับโบนัสค่าคอมมิชชั่นที่ได้รับจากการทำงาน ห้าแสน บาทมาเป็นเงินสด แต่ฉันก็เป็นคนที่เลือกที่จะไม่รับ มันเยอะกว่านั้นครับ และคุณรู้ไว้ด้วยนะครับ โทษครับ นี่ ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต้องได้ ค่าคอมมิชชั่นนี้ คือรายได้จากช่องผม จริงๆคุณ ไม่ต้องได้ในสิ่งนี้ รู้ไหมว่าจริงๆค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมันควรจะเป็นค่าบำรุงรักษาบริษัทผม ควรจะเป็นค่าใดๆต่างๆเพราะนี่มันคือช่องผม รู้ไหมว่าผมไม่มานั่งแบ่งแยกนะว่าวันไหนผมไลฟ์คนเดียวแล้วผมได้ค่าคอมผมเอามาแบ่งให้คุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด จริงๆคุณไม่ต้องได้ไม่มีใครเคยได้ค่านี้นะครับเพราะว่า คุณได้ค่าตัวชั่วโมงละ สองถึงสี่ แสนแล้วพอแล้ว มันเยอะกว่าคนทั่วไปที่จะได้แล้วที่มาช่วยผมขายของกันไปกันมาที่เราช่วยกัน ค่าคอมในช่วงช่องผม จริงๆคุณไม่ใช่สิ่งที่คุณจะได้ ห้าแสน บาทนี้ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะได้หรือทำเป็นแกล้งทิ้งไว้ที่บ้านผม ผมต้องบอกว่ารอบแรกที่คุณมา ทำไมเราถึงคุยกันถึงค่าคอมมิชชั่น เนื่องจากว่าคุณจำได้ไหมเตียจำได้หรือเปล่าพี่ปูพี่เปิ้ลอยู่กับผมทีมงานอยู่กับผมวันนั้น วันแรก ที่เราจะเข้าไลฟ์ขายของ วันแรกที่คุณกำลังจะก้าวเข้ามาในไลฟ์ผมในการขายของ คุณจำได้ไหมว่ามันชะงักก่อนเข้า เพราะผมเห็นแล้วผมคุยกับเบสแล้วว่าเบส เขาจะมาคิดค่าสติกเกอร์ในช่องกูด้วยหรือเปล่า สักแป๊บ เตีย ล่ามนะครับน้องเตียนะ ก็เรียกมาคุยแปลกันว่า อืม พอดีผู้หญิงคนนั้นเขาถามว่า เขาจะได้ค่าสติกเกอร์ด้วยไหมหากเข้าไป หากเข้าไปแล้วผมบอกว่า ผมตกใจมากแล้วก็บอกว่า คือเขาคงจะเห็นผมตกใจนะผมบอกว่ามันไม่ได้เพราะว่า อย่าลืมว่ามันมีวันไหนที่ผมไลฟ์คนเดียวหรืออะไรเงี้ยผมอาจจะไม่ได้มาแบ่งคุณนะค่าสติกเกอร์เวลาเข้าเข้าในไลฟ์ ซึ่งเขาเข้าใจนะครับตอนนั้นเขาก็เขาก็อืมอืมอืมเขาก็บอกเพราะว่าอะไรรู้เปล่า ถ้าอย่างนั้นน่ะ สติกเกอร์ที่คุณได้เพราะผมอะที่เวลาคุณดึงผมเข้าไป ที่ช่วยกันละกันที่ผมเข้าไปแบบว่าน่ารักมีความสุขให้ทุกคนได้เห็นหรือบางทีที่คุณแทบไม่อยากให้ผมออกเพราะว่า Universe มารัวๆผมเคยขอจากคุณสักบาทหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ยกเรื่องห้าแสนนี้มาผมก็ไม่ยก Commission Affiliate เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่คุณควรได้ ครั้งแรกที่คุณมาเนี่ยผมก็บอกให้แม่โอนไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะผมรู้สึกว่าไม่เป็นไรนี่คือคนรักผมมาทำงานให้ผมมีกำลังใจเราทำงานด้วยกันวันไหนผมทำคนเดียวก็ไม่เป็นไรพี่เบลเป็นคนเสนอให้ด้วยนะครับอันนี้แล้วพี่ปูพี่เปิ้ลก็ถามความตกลงของผมว่าให้ไหมทั้งที่จริงๆมันไม่ต้องให้ก็ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมให้ครับผมให้ค่าตัวที่ชั่วโมงหนึ่งหลายแสนแล้วก็ให้ค่า Affiliate ด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมจะบอกให้ว่าความบรรลัยมันเกิดกับผมครับ รอบแรกแม่ผมโอนเงินไปให้นะครับผมค่า Affiliate แต่รอบสอง พอพอเขากลับมาอีกรอบเนี่ยผมขอนะผมบอกทีมงานผมจริงว่า ผมขอไม่แบ่งนะครับเงินในส่วนนี้ผมขอมาเป็นค่าบำรุงรักษาบริษัทของผมมาจ่ายค่าน้องๆของผมมาซื้อของให้ผมมีความสุขบ้าง นี่คือเงินที่ผมควรได้ครับ และผมให้ค่าตอบแทนคุณแบบอย่างเยอะมากแล้วอะมากกว่าดาราไทยหลายๆคนด้วยจริงเปล่า และที่สำคัญผมยังให้คุณนะครับ พอดีผมมีเงินสดนะครับผมก็เลย ให้คุณบอกเอากลับไปเลยเนี่ยอ่ะอีกเนี่ยสุดท้ายเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยที่ว่าที่ว่ามันเป็น มันเป็นเนี่ยไอ้ที่ผมแบบก่อนตกลงอะนะผมก็ยังเคลียร์ชัดนะครับพี่เบลเป็นคนเคลียร์หลังบ้านให้ว่ามันมันยังมีของของที่ว่าชาลีไปตกลงไว้ว่าอาจจะแบ่งให้ก็เลยต้องให้ครับผมก็เป็นคนใจใจผมก็เอาห้าแสนเนี่ยให้เขานะครับ เขาก็เอาแหละครับตอนแรกนะครับแต่ว่าคือแล้วก็เขาจะกลับเกาหลีครั้งล่าสุดตอนนู้นนะผมพยายามยัดนะครับยัดใส่กระเป๋าเขานะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยดีนะก็ให้เงินสดคุณไปด้วยให้ด้วยความเสน่หาให้ด้วยความชอบของผม คุณก็เอาไปแลกแล้วก็เอากลับไปที่ประเทศคุณสบายๆนะเอากลับได้รอบละสามแสนมั้งอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าอืม คุณเอาไปใช้นะ เนี่ยครับ ทิ้งไว้ที่สตูดิโอ แล้วก็มาอ่านเจอวันนี้ครับ อ๋อ คอมมิชชั่นที่ฉันได้รับจากการทำงาน ห้าแสน บาท มาเป็นเงินสด แต่ฉันก็เป็นคนเลือกที่จะไม่รับและทิ้งไว้ที่นั่นค่ะ ฉันทำถึงขนาดนี้ ขนาดนั้นเพราะหวังว่าที่นั่นจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีก ฉันบอกกับทุกคนเลยว่าฉันไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง อยากให้ที่นั่นเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีก อันดับแรกเสมอค่ะ
อยากรู้ว่าใจเธอ มันทำด้วยอะไร ที่ทำร้ายคนที่รักได้โดยไม่มีเยื่อใย สุดท้ายแล้วเธอเข้ามาแค่เพียง